โอเคทุกท่านเชิญเลยครับเราไปเข้าคิวนะ
รออีกคนนึงนะคะ
我待会儿在一起一组一发，嗯，在我们在这等一下。
แก้วซื้อมือถือมันไม่ได้ซื้อใช่ไหม ไม่ได้ซื้อ
我要了，
等一下再走啊！
哎，换出门了。
等一下，等一下。
上厕所，上厕所了，没换我在前面呢。对。上厕所，去上厕所。
这里啊。
我待会晚上一起玩明信片给你们。
เป็นทุ่งหญ้าวัดชงกู
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณทุ่งหญ้าวัดชงกูนะคะ เป็นวัดตรงโน้นไกลๆนะคะ
ประมาณ สามพันเก้าร้อย เมตร
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ สามพันเก้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเทรลให้เดินนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเดินในเทรล
ก็มีวัด
ช่วงนี้ใบไม้เป็นสีแล้วก็สวยทีเดียวนะคะ
ความสูงระดับ สามพัน กว่าเมตรค่ะ
ข้างบนภูเขาหิมะ
มีแอ่งน้ำสีมรกตสวยมาก มองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาหิมะ ตอนนี้กำลังรอต่อคิวเพื่อจะขึ้นรถไฟฟ้า
อ้าวเป็นไงบ้างคะปู
บะหมี่อร่อย
บะหมี่อร่อยนะคะมันมาก
มันมาก
อ้าวพี่เกิดเป็นไงบ้างคะที่วัดชงกู่ความสูง สามพันเก้าร้อย เมตรนะคะ ตอนนี้
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าไหนบอกว่า
วิวงาม
สี่พันกว่าทางนู้น
ข้างบนขึ้นไปข้างบน
วิวงาม
อ๋อหิวอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
หิวอ่ะ
หิวข้าวแล้วค่ะ
ข้าวแล้วครับ
กินมาม่าไปครึ่งเดียวเอง <laughs> กินมาม่าแห้งไปครึ่งเดียวเอง
ใครมีเสบียงอะไรออกมาแจกหน่อยสิเสียดายเนาะเสบียงไม่ได้
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้า รถแบตเตอรี่นะคะ คันนี้ไปที่ทุ่งหญ้าที่มีจามรีนะคะข้างบน
ชันตรงนั้นเป็นชันที่เราจะพักที่
ตอนนี้หิมะข้างบนภูเขาหิมะข้างหน้านะคะ
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยจริง
ก็จะเป็นทุ่งหญ้าชงกูนะคะนะป่าเป็นสี
น้ำมันเออ
อ่ะลุกลุกลุก
อ่ะไม่ดูนับลูกทัวร์เลยว่าครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าจะขี่ม้าหรือว่าจะเดิน ก็นั่งรอสักพัก
อันนี้ก็วัดชงกูนะคะ
เอาไงดีวะเนี่ย
ด้านนู้น ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟฟ้านะคะ เพื่อจะไปชมทุ่งหญ้าจามรีใช่ไหมคะ
รถส่วนรถส่วน
เครื่องยนต์
นี่จะเป็นรถข้างหน้านะคะ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ
คันซิ่งมากเลยอ่ะ
โอ้ คนที่สวยมาก สวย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  ภาษาจีนว่าอะไรก็ลืมไปแล้วนะคะเนี่ย
ฉันเริ่มมั่ว
เพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยง
ฉันเริ่มมั่วฉันเริ่มมั่วแล้ว
เพียวเลี่ยงค่ะเพียวเลี่ยง
ระยะอะไรนะความห่างไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค
เรานั่งรถไฟประมาณยี่สิบนาทีนะคะ อากาศเย็นเจี๊ยบ หิวข้าวมาก
เป็นไงล่ะ ไล่หลายปีแล้ว นี่เราซิ่งมากเลยนะ คนคนเยอะ
เวียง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 
เวียงแบบ เวียงแบบโอ้ย
โอ้ เพียวเลี่ยง
โมโหแล้วโมโหกันใหญ่เลย อะไรต้องจะโมโห
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งหญ้าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะคะ
ทุ่งเลี้ยงจามารี
ทุ่งหญ้าเลี้ยงจามารี
หัวหน้าทัวร์
มีคนมีคนกระซิบ
นี่นะคะมันคือมันคือไส้กรอกนะคะ
จ้า
นี่ค่ะ
ใช่ใช่ไส้กรอก
ไส้กรอกเนื้อจามารี
สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าดินแดนแห่ง The Last
แชงกรีลา
แชงกรีล่านะคะ
หรือภาษาไทยเรียกว่าอุทยานสวรรค์ย่าติง
อ่า
เราไว้ตรงไหนดีวะ
เราอยู่ที่ทิเบต
เราคิดว่าจะนั่งค่อยค่อยขาดีไหม
กัดไปเลย
ช้อนส้อมร่วงหมดแล้ว ขอนั่งตรงนี้กัน ใครกินเสร็จแล้วขอ
ไม่ขาดอ่ะ
กัดแรง
โอ้ย ใครกินเสร็จแล้วขอส้มนะคะ
ๆทำไมอ่ะ
ทำร่วงไปไหน
没弄得起来，
没有到。
有的嘛，下次有个有的。
โอ้โหเสียวเลย
留个遗憾。
啊，有
留个遗憾了。
这开那么快？没关系。买买买，
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของการนั่งรถไฟฟ้านะคะ ไปชมทุ่งหญ้าที่เลี้ยงจามรีนะคะ อันนี้เป็นขากลับค่ะก็ วิวระหว่างทางนะคะก็จะมี ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะแล้วก็ภูเขาหิมะข้างหลัง ช่วงนี้ก็สวยมากเดือนตุลาคมนะคะ ที่ย่าติง
十分钟，那起码就觉得有五分钟。
ที่ ย่าติงเสฉวนนะคะที่นี่ ช่วงนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยงามมากๆ
哪条路好？你这条路几站走了，这条路都没飞行，哪条路？这条路好飞行。这条路比这条路飞行，这条路西安桥飞行，那叫他妈的换成国家去，那条路就是没声音。
到了吗就？
哎，就这样。
刚才我们他们
他们都没心的事情。
这个应该是电动的吧？
啊，不是，
也是烧油的。
啊有。
这个不是
没有的。
啊，他不出货。哎，你说，你说这什么？不是电动的？
不是电动。
是什么？
汽油车。
汽油车。
啊。
我说怎么能开那么快呢？
长安八
度。
对呀。
它这个是长长长安的，
啊，
环保。
这个这个都是电动的，飞行了你。
不快，
然后这个。
你是说的是？哦。你是我都懂，可是项目哪个？可是项目项目。对对对，老子上来对干嘛？啊，我你说说了，也会说，你不是没有了，你个人。分水不能气温这种嘛。但你这这你你有不要说没有了，你不要说我，从来都是说说说。